ขึ้นตาม RYC ตามการเก็บเบี้ยขึ้นทีละเรื่อยๆ แต่ละช่องจะถูกแหว่งเว้าไปนะครับ ตามโบนัสรายไตรมาสบางท่านไม่ได้ Q1 ไม่ได้ Q2 ไม่ได้แก้ Q3 ได้แก้ Q4 ได้ ก็ถึงจะได้เต็มช่อง RYC ไป นะครับ ริมล่า100นะตอนนี้นะครับถือว่าใช้แรงพลังมหาศาลถูกไหมครับ แต่บริษัทของเราประกาศล่าสุด CB ตอนนี้ให้เหลือเท่าไหร่ครับ กี่เปอร์เซ็นต์ริมล่าถึงจะได้ CB ครับ Career Benefit ใครตอบ 80 เลยครับ วันไหนเข้ากรุงเทพอย่าลืมมาทวงของรางวัลน้องนะครับ ถูกต้องนะครับ 80% ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นริมล่าร้อยวันปีนี้นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้สุดใจนะครับ ไม่ต้องถึง100นะครับ แต่ผมขอให้ D13 นะครับ ไม่มีใครต่ำกว่า 80 เลยสักคนเดียวที่นั่งในห้องนี้นะครับ ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยครับ นะครับ ส่วนผู้ที่ไม่นั่งในห้องนี้นะครับ วันนี้เอาความรู้ไปบอกเขาด้วยนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้บริหารหน่วยนะครับ คิวนี้เดือนนี้นะครับ อย่าฝากไว้กับเลขานะครับ ท่านไล่ตามเองด้วยนะ ไปดูนะครับว่าไล่ตามจากตรงไหนยังไงนะครับ อันนี้สำหรับการจ่ายในเรื่องของริมล่า 19M ก่อนนะครับ หรือว่า P12M และ P12M แล้วกัน เดี๋ยวผมจะแบ่งเล่าให้ฟังทีละตัวเลขเนาะ เพราะบางคนจะโทรเข้ามาถามแล้วงงว่า 12M 19M Y TD คืออะไรนะครับสำหรับตัวแทนนะครับ บริษัทจะจ่ายนะครับ เงินออกแน่ๆในแต่ละปีอย่างน้อยนะครับ ประมาณนี้ นะครับสำหรับตัวแทนอันนี้สำหรับท่านผู้บริหารหน่วยนะครับ PB สำหรับท่านผู้บริหารหน่วยนะครับ ของตัวแทนจะจ่ายแน่ๆประมาณนี้นะครับ 5 กระเป๋า โบนัสรายไตรมาสเราจ่ายกี่ทีครับของบริษัทครับ ถูกครับ ถูกครับ 4 กับ 5 ก็ได้ครับนะครับ 4 ทีครับสำหรับ Q4 แล้วปลายปีมีโบนัสรายปีอีก 1 กระเป๋านะครับ และ Career Benefit อีก 1 กระเป๋าเป็นอย่างน้อย ส่วนใครผ่านคุณวุฒิการท่องเที่ยวนะครับ ที่ริมล่า 85% นะครับ ก็จะได้ Qualify คุณวุฒิการท่องเที่ยวนะครับ ริมล่าคืออะไรครับ กรมธรรม์อันไหนเรียกแลบบริษัทหยิบตรงไหนมาคิดคำนวณนะครับ กรมธรรม์ทุกกรมธรรม์ที่ชำระเบี้ยไม่ครบ 19 เดือนครับ 19 เดือนนะครับ เพราะนั้นกรมธรรม์นะครับ ต้องชำระเบี้ยให้ครบ 19 เดือนถึงจะไม่นำมาคิดแลบหรือมาคิดริมล่าครับ เงื่อนไขข้อที่2นะครับ ก็คือกรมธรรม์นั้นต้องไม่ลด ทุน เปลี่ยนแปลงอนุสัญญาลงเพื่อที่จะมีผลให้เบี้ยลดลง แต่ถ้าโชคดีที่บริษัทน่ารัก ถ้าเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงลดลงเป็นเรื่องนะครับ ก็คือส่วนต่างของกรมธรรม์นั้นจะนำมาคิดริมล่าด้วย ส่วนต่างคืออะไร เช่น เดิมทีจ่ายเบี้ยประกันต่อปีที่ 50,000 ต่อปีนะครับ ปีถัดไปลูกค้าบอกว่าไม่ไหวที่ 50,000 นะครับ ขอลดทุนบางตัว ขอลดเบี้ยบางตัว เอ้ย ขอลดอนุสัญญาบางตัวเพื่อให้เบี้ยอยู่ที่ 30,000 ส่วนต่างจาก 50,000 เท่าไหร่ครับ 20,000 20,000 นี้จะนำมาคิดแลบนะครับ เพราะนั้นถ้าจะเปลี่ยนแปลงอนุสัญญาเปลี่ยนแปลงทุนประกันแนะนำลูกค้าอย่างไรดีครับถ้าตอบแบบพี่น้องคือยื้อให้นานที่สุดให้เลย19 เดือน ถูกครับ ส่วนกรมธรรม์แบบ Unit Link นะครับแบบ Life ธรรมดานะครับในโหมด3เดือน6เดือนนะครับและรายปีคิดอย่างไรวันตกแลบคิดอย่างไรคือแบบนี้นะครับแต่พี่ๆน้องๆของ AIA ที่เราคุยกันไว้คือประมาณ30วันอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ โอเคครับยังคงที่อยู่30วันแต่ผมเอาให้ดูตัวเลขในระบบจริงๆนะครับว่าตัวเลขในระบบจริงๆตัดกันวันที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต อันนี้ให้จบก่อนนะพี่นะเดี๋ยวผมไปตอบคำถามพี่ไอครับ เพราะนั้นกรมธรรม์ที่ยาวที่สุดของบริษัทคือกรมธรรม์ รายเดือนนะครับ due date เช่น due date วันที่1มกราคมเขามีระยะเวลาผ่อนผันก่อนคิดแลบอยู่ที่60วันแปลว่า due date 1มกราคมนะครับนับเป็นวันที่1ถ้าลูกค้าผิดนัดชำระเบี้ยบวก60วันนับวันที่1ตกแลบเดือนอะไรครับ มีนาครับประมาณวันที่2นะครับ ส่วนกรมธรรม์ Unit Link ผมขอไม่อธิบายเพิ่มเติมเพราะว่ามีหลายเงื่อนไขในเกี่ยวกับเรื่องของกรมธรรม์ Unit Link นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวทีม Unit Link มาพี่ๆน้องๆลองตอบสอบถามเขาเองอีกทีนะครับแต่นี่คือตัวเลขที่บริษัทขึ้นในระบบไว้ให้นะครับ39วันนะครับสำหรับกรมธรรม์ Unit Link ซึ่งบางกรมธรรม์บางเงื่อนไขกรมธรรม์เขาตัดเลยออกเช็คเลยคืนลูกค้าเลยนะครับอันนั้นลองขออนุญาตสอบถามที่ Unit Link อันนี้คือสูตรคำนวณ LIMRA ของบริษัทครับ เบี้ยแลบจะตั้งหารด้วย EXP แล้วคูณด้วย100แล้วค่อยมาลบ100ถึงจะได้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ LIMRA นะครับ แลบก็คือจำนวนเบี้ยรายปี นะครับของกรมธรรม์นั้นๆนะครับเบี้ยรายปีของกรมธรรม์นั้นๆนะครับแทนที่ข้างบนนะครับ EXP คือค่าเฉลี่ยยอดนำส่งธุรกิจใหม่ นะครับ เพราะนั้นในส่วน EXP ถามว่าคิดยังไงเอากรมธรรม์ไหนมารวมเอามากี่เดือนอันนี้ผมเรียนตามตรงผมแจ้งเขาแล้วว่าเราขอให้บริษัทกำลังอัปเดตข้อมูลตรงนี้นะครับเพราะนั้น EXP นะครับใครโทรมาถามผมผมจะคิดแบบเป๊ะๆให้ไม่ได้จริงๆนะครับแต่ในบริษัทจะชี้แจงไว้นะครับอยู่ในส่วนของระบบ EMS เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ EXP คิดยังไงนะครับในสิ้นเดือน Q4 สุดท้ายยอดขายรวมทั้งหมดจะมาช่วย LIMRA ได้หรือไม่ นะครับเดือนธันวาคมปี 63 นะครับวิธีคิด EXP คือนับย้อนหลังไป 20 เดือนและนับมา 18 เดือนนะครับเว้น 2 เดือนนี้ไว้เพราะว่า ระยะเวลาผ่อนผันสูงสุดคือกรมธรรม์รายเดือน 60 วันจึงต้องเว้นไว้ครับ เพราะนั้นยอดขายของปีนี้ทั้งหมดที่จะช่วย LIMRA ยอดขายนะครับยอดขายใหม่ทั้งหมดที่จะมาช่วยเปอร์เซ็นต์ LIMRA ได้ในปีนี้คือ30 กันยายนครับหลังจากนี้คือตั้งแต่วันนี้จนถึงธันวาคมจะมาช่วย LIMRA ปีหน้าครับ ทราบข้อมูลกันตรงนี้กันหรือไม่ครับ นะครับ แล้วยอดขายของตัวแทน AA ของเราทั้งหมดจะทะลักทลายที่สุดในคิวไหนครับ
สี่
Q4 ครับพี่ ช่วยลิมล่าปีไหนครับ
ปีหน้า
ปีหน้า โอเคครับ ขอบคุณครับ อยากจำอะไรไม่ได้จำแค่ตรงนี้ก็พอนะครับ ถ้าปีหน้าใครรู้ตัวเองลิมล่าน้อยวางแผนทำงานตั้งแต่มกรานะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เราจะเริ่มทำงานตั้งแต่มิถุนายนนะครับ นี่คือวิธีคิดลิมล่าในแต่ละ Q และ CB นะครับ เมื่อกี้ผมบอกแล้วกรมธรรม์ที่ชำระเบี้ยนะครับ 19 เดือนนะครับ 19 โทษทีครับ ครบ 19 เดือนแล้วนะครับ บวกระยะเวลาผ่อนผันตกแลบเดือนไหน เบี้ยจะยังคงติดอยู่ตรงนั้นครับ หลายคนชอบโทรมาถามผมว่าแล้วกรมธรรม์นี้จะอยู่กับฉันเนี่ยจะอยู่ฝากผีฝากไข้ไว้ในพอร์ตเนี่ยอีกนานแค่ไหน นะครับ วิธีนับนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆว่ากรมธรรม์นี้ถ้าแลบแล้วไม่แก้ ถ้าแลบแล้วติดตามลูกค้าชำระเบี้ยเข้ามาไม่ได้นะครับ จะอยู่ในพอร์ตอีกนานแค่ไหน วิธีนับอย่างนี้ครับ เหมือนเดิมครับ เรา due date เมื่อกี้เป็น 1 มกราคมถูกต้องไหมครับ due date 1 มกราคมครับ ถ้าเป็นกรมธรรม์นะครับ ของตัว T ธรรมดาแล้วกันเป็น Life ธรรมดาบวก 45 วันแล้วกันนะ เอาเป็นค่ามาตรฐานนะครับ จะตก lapse วันที่ 14 วันวาเลนไทน์พอดีนะครับ กุมภาพันธ์ ตก lapse กุมภาพันธ์ไม่แก้ครั้งที่ 1 ติดอยู่ใน year to date แน่นอนถูกไหมครับ Q1 โดนไหมครับ โดน 1 กระเป๋าไม่ 5% มันต่ำกว่า 75 นะครับ ผลประโยชน์จะไม่จ่ายออก ถูกไหมครับ ผลประโยชน์หรือโบนัสรายไตรมาสจะไม่จ่ายออก แล้วพอมา Q2 ในเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 14 กุมภาก็ยังอยู่ Q2 โดนไหมครับ โดนคิดนะครับ Q3 โดนไหมครับ Q4 ก็โดนนะครับ สรุปแล้วท่านต้องโดนนะครับ หักลบกบหนี้ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ลิมล่าก่อนทั้งหมด 5 กระเป๋าเป็นอย่างน้อย แปลว่าเริ่มต้นปีหน้านะครับ ปี 64 กรมธรรม์นี้ถึงจะหลุด เหมือนกันในทางกลับกันครับ ถ้ากรมธรรม์นะครับ ผิดนัดชำระเบี้ยช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมก็ตามนะครับ เช่นเป็นวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ผิดนัดชำระเบี้ยบวก 45 วันจะตกประมาณวันที่ 15 หรือ 14 สิงหาคมถูกไหมครับ แล้วก็จะติดตั้งแต่ Q3 ครับ Q4 ครับ ลากไปจนถึง Q1 นะครับ ลากไปจนถึง Q2 พอวนกลับมา Q3 ค่อยหลุดครับ ง่ายๆครับ ถ้ากรมธรรม์ที่แลบแล้วนะครับ ไม่ได้ติดตามในการชำระเบี้ยของลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อย่างน้อยๆ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ โดนครบประมาณ 1 ปีแล้วหรือยัง นะครับ เดือนที่ 13 ถึงจะหลุดครับ นะครับ ผมต้องบอกไหมว่านับย้อนหลังอะไรยังไงครับสำหรับ Q1 อ่ะผมยกตัวอย่าง Q1 แล้วกันนะครับ Q1 นะครับเอ้ยเอา Q สุดเอา Q ล่าสุดดีกว่า Q ที่ 3 ครับกันยายนครับกันยายนนะครับ วิธีนับคือเขาจะนับย้อนหลังนะครับใน P12M นะ นับย้อนหลัง 12 เดือนนะครับ ตั้งแต่กันยายนย้อนหลังไป 12 เดือน คือนับกรมธรรม์ที่ lapse ตั้งแต่ตุลาคม เช่น กรมธรรม์ที่ due date วันที่ 1 กันยายนปี 2562 ผิดนัดชำระเบี้ยตั้งแต่ 1 กันยายนบวก 45 วันแล้วตก 15 ตุลาคม ถูกต้องไหมครับ ก็จะยังอยู่ในพอร์ตนี้ เป็นต้นนะครับ คร่าวๆแบบนี้ ถ้าเดี๋ยวลงรายละเอียดเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรโต๊ะผมแล้วก็อีเมลนะครับ อันนี้เป็นการแก้ริมล่าแบบขายถมต้องเอาไหม โอเค นะครับ ขายถมเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ เหมือนเดิมสมการอันนี้คิดง่ายๆครับแลบ100,000นะครับ EXP 200,000 ริมล่าตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ 50 เป้าหมายคนนี้ต้องการปรับริมล่าให้ได้ที่ 80 เพื่อให้ได้ CB นะครับ ต้องแก้แลบ100,000ที่เท่าไหร่นะครับ ใส่สูตรคูณสมการตามนี้นะครับ แก้แลบอยู่ที่ 60,000 เอง เพื่อให้ได้ริมล่า 80 40,000 ไม่ต้องแก้เพราะว่าถ้า 40,000 แก้อีกจะเต็ม100พอดี แต่เป้าหมายอยู่ที่ 80 เพราะนั้นต้องแก้เบี้ยอยู่ที่ประมาณ 60,000 จะกี่กรมธรรม์ไม่รู้แต่เบี้ยรายปีรวมกันต้องเป็น 60,000 นะครับสำหรับอันนี้ถึงจะแก้แลบให้ได้ริมล่า 80 ง่ายมากครับ แต่ถ้าจะขายถมไปดูตัวเลขขายถมครับ ดูแล้วอาจจะว้าวนะครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ การแก้ตัวเลขขายถมแทนค่าสมการกันเหมือนเดิมครับ ออกคิดออกมานะครับสำหรับคนนี้นะครับ EXP ที่ 200,000 นะครับ ต้องการเพิ่ม EXP นะครับ แต่แก้แลบไม่ได้ ต้องการเพิ่ม EXP เขาต้องการเพิ่ม EXP ให้ได้เป็น 300,000 แต่บังเอิญว่า EXP มันถูกตั้งด้วยเท่าไหร่ครับ ตั้งเป็นตัวหารนะครับ หาร 18 ต้องเอา 300,000 คูณ 18 อีกที ยอดรวมในการแก้แลบอันนี้จะอยู่ที่5 ล้าน4ครับ ผมก็เชียร์นะครับ ให้นอกจากเป็น MDRT ต้องเป็น COT ต้องเป็น TOT ด้วยนะครับ ถามว่าอันไหนเหนื่อยกว่ากันครับ แก้แลบเนาะ แก้แลบเพราะว่าเหนื่อยแล้วนะครับ ขายใหม่ให้ได้5 ล้าน4เหนื่อยกว่านะครับ แต่ถ้าได้แล้วดีไหมครับ ได้ครบทุกตำแหน่งได้ทุกคุณวุฒิแน่นอนครับ ได้เป็นนักยอดขายประจำปีนี้แน่นอนนะครับ แต่ถามว่าความเป็นไปได้มันอยู่ที่ฝั่งไหนครับ
แลบเยอะๆเป็น of the year
ถ้าใครมีหัวจิตหัวใจเข้มแข็งนะครับ ผมเรียนเชิญฝั่งนี้นะครับ แต่ท่านใดเป็นพี่น้องของผมเรียนกันตามตรงนะครับ มาฝั่งนี้นะครับ ง่ายกว่านะครับ ส่วนระบบไหนที่ค่อนข้างเสถียรสุดแล้วกันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ครบ 100% นะครับพี่ๆแต่ระบบนี้เสถียรที่สุดณปัจจุบันนะครับของ AIA เราก็คือพี่ๆกดพิมพ์เข้าไปที่ aia.co.th/ams นะครับ เข้าไปดูเครื่องมือตรงนี้ ล็อกอินแบบนี้ท่านใดติดขัดปัญหาในเรื่องการขอรหัสผ่านลืมรหัสผ่าน ในนี้มีบอกหมดนะครับ พี่ๆน้องๆตัวแทนที่อยู่ใต้หน่วยของพี่ๆนะครับใน Q4 อย่างน้อยเขาต้องรู้ LIMRA ตัวเองโดยเฉพาะตัวแทนที่อยู่ในช่วงขวบปีที่ 2 ย่างเข้าปีที่ 3 CB เขาจะกำลังจะเริ่มทำงานนะครับ ให้เขาเข้ามามอนิเตอร์เองนะครับ ให้เขาเข้ามาดูแลตัวเอง พอกดเข้ามาแล้วนะครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้ครับคำว่า Lab Report ปัจจุบัน Change Password จะอยู่ตรงข้างบน Lab Report แล้วนะครับ แต่จำง่ายๆกดตรงที่ Lab Report Lab Report ปุ๊บ ในนี้จะแบ่งออกเป็น 2 อันนะครับ ก็คือ Year to Date กับตัว P12M ที่อยู่ข้างล่าง Year to Date นะครับ ดูกระเป๋าของ CB Career Benefit ดูที่ YTD Year to Date นะครับ สมมติคนนี้ LIMRA อยู่ที่ 53% เบี้ยที่หายไปอยู่ที่ 370,000 อันนี้เป็นเบี้ยรายปีของทุกกรมธรรม์ของเขาที่แลบรวมกันนะครับโทษทีครับนี้ระดับหน่วย อันนี้จะเป็นแค่ระดับหน่วยคือรวมแล้วทุกกรมธรรม์ของในหน่วยนะครับ 370,000 นะครับ ถ้าวางแผนไว้ที่ 80 ผมแนะนำครับ ใครต่ำกว่า 80 อยู่แล้วให้วางแผนไปที่ 85 ก่อนนะครับ ไม่เอาฮึกเหิมนะครับ ไม่เอาไป100นะครับ พี่ๆใจเย็นๆนะครับ เราค่อยๆไปนะครับ เดินไปด้วยกันเรามีเวลา 3 เดือนนะครับ แต่เดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนพี่ต้องได้ 85% แล้วนะครับ เพราะถ้าพี่ไม่แก้แล้วไปเจอตัวเลขนี้ในเดือนธันวาคมนะครับ น้องเรียนตามตรงจากใจนะครับ พี่ๆจะหวาดเสียวโคตรๆเลยครับ นะครับ เพราะในเดือนธันวาคมนะครับ บริษัทเขาจะรับปากนะครับ ในเรื่องของการอนุมัติกรมธรรม์เก่าๆแบบนี้นะครับ ให้ทันภายในวันที่เท่าไหร่ครับ ประมาณนะครับ 15-20 ธันวาคมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสั้นมากนะครับสำหรับเดือนธันวาคม ถ้าพี่ๆจะวางแผนผมแนะนำให้วางแผนตั้งแต่ตุลาคมนี้นะครับ อันนี้เป็นยอดที่บ่งบอกเรื่องของวันที่นะครับว่าอันเนี้ย report ที่ขึ้นโชว์เนี่ยวันที่เท่าไหร่ ถ้าเปิดในเดือนตุลาคม report ที่ขึ้นโชว์จะต้องเป็นวันที่ 30 เดือนกันยายนนะครับ 2020 นะครับ ส่วนของท่านผู้บริหารหน่วยตัวแทนท่านใดนะครับแลบเท่าไหร่ยังไงพี่กดเข้าไปที่สีฟ้าได้เลยนะครับ มีนะครับเลขาหน่วยโทรเข้ามากดยังไงก็กดไม่ติด กดไงกดไม่เข้าดันไปกดตรงนี้ครับ เบี้ยที่หายไปยังไงก็ไม่เข้านะครับ ต้องกดที่สีฟ้านะครับ อันนี้เป็นยังระดับหน่วยอยู่นะครับสำหรับคนที่จะดูในเรื่องของโบนัสรายไตรมาสนะครับ โดยเฉพาะ Q3 ที่ผ่านมานะครับ โบนัสรายไตรมาสดูที่ P12M นะครับ คุณวุฒิการท่องเที่ยวดูที่ P12M ครับ นะครับ ว่าในแต่ละคนของท่านว่าอยู่ในเปอร์เซ็นต์ LIMRA ที่เท่าไหร่จะขึ้นหมดนะครับ ต่อไปไปดูระดับตัวแทนครับ ระดับตัวแทนแนะนำตั้งเป้าเหมือนเดิมครับที่ 85% ก่อน ท่านใดถึง 85% อยู่แล้วไต่ขึ้นไปอีกครับ ถ้าเป็นไปได้ดูกรมธรรม์แล้วไต่ขึ้นไปอีกครับทีละ 5% นะครับก็ยังดีนะครับ 90 95 100 หนึ่งนะครับค่อยๆดูแลกันไปนะครับ วิธีการดูของตัวแทนนะครับ ถ้า report ขึ้นตรงนี้นะครับ53ค่าข้างล่างตรงนี้ทั้งหมดมันจะขึ้นเป็นช่องสีฟ้าขาวเหมือนกันจะบอกเลขกรมธรรม์และเบี้ยของลูกค้านะครับ เบี้ยจะมีตั้งแต่เบี้ยรายปีครับเบี้ยรายงวดนะครับลูกค้าบางท่านอาจจะชำระเบี้ยรายงวดแต่ตัวเลขที่วิ่งเข้าคิดระบบ LIMRA จะเป็นเบี้ยรายปีนะครับพี่ๆเช่นครับ เช่นเบี้ยรายปีปีละ 120,000นะครับแบ่งจ่ายรายงวดนะครับ4งวด ราย3เดือนนะครับ4งวดจะเหลืองวดละเท่าไหร่ครับ 30,000 นะครับลูกค้าบางท่านเพิ่งผิดนัดชำระเบี้ยเมื่อตอนช่วงกรกฎาสิงหาเขาจ่ายเบี้ยเข้ามาเพียงแค่ 30,000 หรือ 60,000 เพื่อให้ถึงสิ้นปีแต่เบี้ยที่วิ่งเข้าระบบนะครับที่เข้าไปคิดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ลบหักลบกับเบี้ยที่หายไปเป็นเบี้ยรายปีก็คือ 120,000 นะครับ เอาใหม่ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์และอีเมลไว้ให้ครับ เพราะว่าอันเนี้ยใครมี iPad นะครับถ้ามีเวลามากกว่านี้เดี๋ยวให้เปิดไปพร้อมๆกันนะครับ ให้จำ2ช่องนี้และหน้านี้เป็นสำคัญ วิธีดูว่าเราแก้กรมธรรม์นะครับหรือแก้ LIMRA แก้ lapse ถูกกรมธรรม์ไหม ถูกต้องไหมพี่ๆกด report นี้ครับสีแดง สีแดงคือจะบอกในเรื่องของ ตัวกรมธรรม์เบี้ยรายปีนะครับที่บริษัทเอามาคิด lapse ไปแล้ว เนี่ยครับในช่องเบี้ยที่หายไปมันจะวิ่งมาจาก report นี้ทั้งหมดนะครับจะรวมทุกกรมธรรม์ที่บริษัทเอามาคิด lapse ของพี่ๆฉะนั้นวิธีโฟกัสหรือตัวแทนในช่วงโค้งสุดท้ายถ้าจะโฟกัสกันโฟกัสที่ report แดง นะครับชื่อเต็มในภาษาอังกฤษเป็น Persistency Lapse Report จะบอกหมดเลยว่ากรมธรรม์ไหน lapse นะครับ lapse ตั้งแต่ตอนไหน due date เมื่อไหร่อย่างไรเบี้ยรายปีเบี้ยรายเดือนเท่าไหร่อะไรยังไงในนี้ทั้งหมดนะครับใครเป็นผู้ขาย นะครับ ส่วนต่อไปครับสำหรับ Grace Period Report คือกรมธรรม์นะครับที่ติดอยู่ในระยะเวลาผ่อนผันเช่นนะครับเขา มี due date ที่15กันยายนนะครับแต่ยังไม่ชำระเบี้ยเลยณปัจจุบันนะครับก็จะอยู่ใน report นี้เพราะยังอยู่ในระยะเวลาผ่อนผันคือเบี้ยนั้นจะยังไม่ได้ถูกนำมาคิด lapse ถูกไหมครับจะยังติดระยะเวลาผ่อนผันของบริษัทอยู่39วันบ้าง45วันบ้าง52วันบ้าง60วันบ้างอยู่ใน report นี้ทั้งหมดนะครับ พอเนื้องานนอกจากช่วงโค้งสุดท้ายนอกจาก ดูแลเรื่องของ FYP Production ของพี่ๆอย่าลืมดูแลเรื่อง RYP และ RYC ของพี่ๆใน2 report นี้ด้วย ใช่ ใช่ครับ ครับ ขอบคุณครับ อันนี้ต้องเรียนแจ้งนะครับว่าถ้าเป็นช่วงในระยะเวลาผ่อนผันของโควิดนะครับ ใน report นี้จะยังขึ้นตัดวัน lapse ที่ตามปกติของบริษัทตั้งนะครับ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้คือ 39 45 52 และ 60 อยู่เหมือนเดิม แต่ลูกค้าได้สิทธิในเรื่องของการผ่อนผันการชำระเบี้ยก็จริงนะครับ แต่ ต้องเรียนแจ้งพี่ๆตัวแทน พี่ๆน้องๆตัวแทนตามตรงนะครับ ว่าท่านยังต้องดูแลในเรื่องของเบี้ยปีต่อเหมือนเดิมนะครับ เพราะบริษัทยัง set up อยู่เหมือนเดิมนะ สรุปง่ายๆครับ2 report นี้คือเนื้องานของพี่ในคิวสุดท้ายครับ เดือนหนึ่งต้องดูแลอย่างน้อย1ครั้ง นะครับ เดือนหนึ่งต้องดูแลอย่างน้อยๆนะครับ1ครั้งนะครับ บางคนแก้ใน report สีแดงแล้วนะครับ ตามติดตามชำระเบี้ยเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ 200,000 กว่า ผมเคยเห็นนะครับ แล้วก็เคยให้คำปรึกษาแต่ลืมดู report สีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินนะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายมันเป็นกรมธรรม์ที่จะ lapse จากในพอร์ตของช่วงปลายปีที่แล้วพอดี และเป็นกรมธรรม์ใหญ่ด้วยนะครับ ปรากฏว่าสีน้ำเงิน lapse เพิ่มอีก 300,000 กว่าครับ แต่แก้มา 200,000 ก็ถามผมครับ ขออนุญาตเสียงในฟิล์มเหมือนเดิมครับ ไอบีกูแก้มา 250,000 นะเว้ย ทำไม LIMRA กูลดลง ก็ถามพี่เขากลับไปว่าพี่ครับใน Grace Period Report พี่ดูไหมครับ เออคุณลืม นะครับ แต่วันที่โทรถามผมคือวันที่ 25 ธันวาคมครับ ไอ้น้องทำยังไงดีครับ นะครับ ถูกครับ ผมทำได้เท่านั้นจริงๆนะครับ ถ้าใครโทรมาหาผมในช่วงปลายปีนะครับ คือผมจะ กลืนน้ำลายตัวเองเลยครับ พี่ครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับพี่ 25 ธันวาคมแล้วครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูนะครับ บางคนแก้อันเนี้ยยอดเบี้ยน้อย แต่ฝั่งเนี้ยสีน้ำเงินน่ะมันจะเป็น report หรือเป็นเคสที่กองมาจากปีที่แล้วอาจจะค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยนะครับ หรือเป็นเคสที่อยู่ในช่วงปลาย Q3 แบบนี้ครับ จะวิ่งเข้ามารวมด้วย อันนี้ครับต้องดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้องานของพี่อย่าลืมดู2อันนี้ก็พอ นะครับ แล้ววางแผนให้สอดคล้องกับ report ก็พอ วันนี้จำอะไรไม่ได้นะครับ ในเรื่องของ LIMRA จำหน้านี้ให้ได้ก็พอครับ วิธีคิดอะไร LIMRA ลืมไปให้หมดทุกสิ่งครับ เพราะในระบบบอกไว้อยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมติดคำถามเรื่อง LIMRA ครับ ผมขอ1คำถามนะครับ สั้นๆ